จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับลุงเฮา HaoEver Channel นะครับ วันนี้ Luna Classic The Series episode ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันนี้ก็ มาช้าหน่อยนะบังเอิญติดภารกิจหลายเรื่องนะครับ วันนี้ใช้หัวข้อเรื่องว่า Re-enable IBC ห้า ธันวา นี่นะครับ แล้วก็มี Axelar นะ มันมีแอป เอ่อ proposal บางตัวนะครับ เขียนถึง IBC ของ Axelar คืออะไร เดี๋ยววันนี้ไป ไปไปฟังกันเนาะว่า ว่ามันมีความสำคัญยังไง หรือมันควรต้องโหวต yes หรือ no ใน proposal ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยายไปไหนบ้างนะครับ โอเค ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไปกับช่องด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจดีๆ ในการทำเนื้อหาดีๆต่อไปเนาะ โอเค ไปเริ่มกันเลย ก็ก่อนอื่นก็ตามธรรมเนียมเนาะก็ อี สามหนึ่งหกศูนย์แปด นะครับ ก็ปรับตัวขึ้น สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อันดับตกลงนะครับ เมื่อก่อนอยู่ สามสิบเจ็ด ตอนนี้ สี่สิบสาม เนาะ แล้วก็จำนวน wallet นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ จากรอบก่อนที่ผมทำ episode ไป นะครับ แล้วก็ top ร้อยเนี่ย ก็มีปริมาณที่ลดลงนะครับ มีการเทขายลงนั่นเองเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้มีผลอะไรในภาพรวมก็คือ ก็ทรงๆอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ Coin Market Cap ก็มีการอัปเดต Real Time Circulating Supply ทุกๆ สอง ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เอาไปลบกับตัวที่เป็น Staking นะครับ ก็จะเหลือที่ ห้าจุดเก้าแปดแปด ห้าจุดเก้า trillion แล้วกัน นะ แล้ว Max Supply ก็ไปลบจากตัวที่ burn ออกนะครับ ก็ ลดลงประมาณนี้เนาะ ก็มาดูกันได้นะครับ อ่ะ กลับมาเมืองเก่าของเราเนาะ เมืองเก่าของเราก็ยังมีอยู่ สี่ เรื่องนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับที่ Luna มีมากเกินไปเนาะ ก็ต้องขยายนะครับ เพื่อให้มันไปใช้ได้ที่หลาย ๆ ที่เนาะ แต่ก็จะไม่ได้โดยตรงสักทีเดียวนะครับ จริง ๆ ปัญหาหลัก IBC มันเป็นเรื่องของ การพัฒนาเรื่องแอปพลิเคชันการใช้งานเนาะ โอเค ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นจริง ๆ อยากจะมา บอกทุกๆ episode แล้วกันว่า Community Pool มันมีการนำ สิบเปอร์เซ็นต์ของการ burn ศูนย์จุดสอง tag เนี่ยมาใส่ตลอด ฉะนั้น ตัว Terra Grant Foundation เนี่ยที่เป็น Grant โปรแกรมที่ทาง Edward Kim เป็นคนดูแลอยู่เนี่ย ก็จะได้เงินเข้าไปทุกๆ รอบของ Epoch เนาะก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย Grant โปรแกรมก็ออกมาขอเงินอขอ Luna ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านนะในในรอบแรกที่จะหาบุคคล สี่ กลุ่มเนาะ ไม่ว่าจะ Ambassador Dev หรือ Validator หรือ อะไรต่างๆเนาะมีประมาณ สี่ อันเนาะ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามสาม ฉะนั้นถ้าเอาออกไป เจ็ด ก็เหลือประมาณ ห้า ห้าร้อย ซึ่งเดี๋ยว Epoch ใหม่ก็จะเข้ามาอีก ฉะนั้นเงินใน Community Pool ก็จะเติมเข้ามาเรื่อยๆ ผมเลยอยากที่จะมา มาเล่าให้ฟังเนาะ จะได้เห็นความต่อเนื่องของ Community Pool ว่าจะไปจ้าง dev อะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อนเนาะ ส่วน ยู เอส ที ซี ก็อยู่ประมาณ ห้าแสน นะครับ อืม ก็เริ่มมีเงินเข้ามาพัฒนานะครับ โอเค วันนี้ IBC หลักๆ มันจะเกี่ยวกับตัว Cosmos Ecosystem เนาะ Internet of Blockchains นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ณ ปัจจุบันที่เรามี proposal ค่อนข้างเยอะเนี่ย ผมซูมไปนิดนึงเนาะ ก่อนซูมเนี่ยก็ ทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะ ด้านบนจะเป็นเราจะเรียกมันว่าโซนนิ่งเนาะ พวกโซนเนี่ย ก็คือจะเป็นพวกเหรียญ Terra นะครับ ไม่ว่าจะเหรียญเกมอื่นๆ หรือ Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ย ถ้าเกิดจะมา connect กับ Cosmos Hub เนาะ ก็ต้องผ่าน IBC นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าโซน Terra อยู่ใน เลเวลนี้เนาะ <coughs> ซึ่งในแต่ละโซนเนี่ยจะมีเรื่องของตัว validator ในการทำตรวจสอบธุรกรรมเนาะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของตัว delegator นะครับ ก็คือกลุ่มคนที่เข้ามาช่วย stake นั่นเอง เนาะ ในแต่ละในแต่ละโซนก็จะมีประกอบไปด้วย สาม ส่วนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราซูมเนี่ย สิ่งที่เราจะมาพูดถึงคือจุดนี้เนาะ IBC อ่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นโลโก้ของ Terra ละนะ Terra Classic การที่จะวิ่งออกมาที่เข้า Cosmos Hub จำเป็นที่ต้องมี proposal ในการเปิด IBC ก่อน นะครับ วันนี้เลยเราจะมาคุยกันขานี้ และอะไรที่จะไป Juno อ่า อะไรที่มันจะไป ตัว Osmosis นะครับ ก็จะจำเป็นที่จะต้องผ่าน ขาแบบนี้แหละฮะจำเป็นต้องเปิดเนาะ ก็เลย เอารูปมาให้ดูก่อนจะได้เข้าใจง่ายนะครับ โอเค หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ยมันคือการทำ Cosmos Hub นะ IBC Reactivation while Client Unfreeze เนาะ ก็คือตอนที่มัน ล่มสลายมันถูก freeze เงินไว้นะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เงินมันวิ่งเข้าวิ่งออก chain เนาะ มันคุมยาก ฉะนั้นเขาก็เลยปิดตัวนี้ไปก่อนเนาะ โอเค ก็เลยเป็นที่มาว่ามันต้องไป unfreeze มันออกก่อนเนาะ ซึ่ง proposal ตัวนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ คะแนนก็เป็นเอกฉันท์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมื่อสักครู่เป็นฝั่งของตัว Terra Classic เนาะ เราก็ต้องไปเปิดฝั่ง Cosmos ก็คือฝั่งนี้นะ สมมติตรงนี้เป็น Classic เนาะ เราก็เปิดฝั่งนี้แล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมาเปิดฝั่งนี้ต่อ ก็คือ แปดสิบสี่ ตัวนี้ นะครับ แปดสิบสี่ ณ ปัจจุบันก็ก็ผ่านแล้วนะครับ เพิ่งผ่านไปเมื่อ เมื่อช่วงช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่แหละวันที่ ยี่สิบเก้า วันนี้ผม อัดคลิปวันที่ ยี่สิบเก้า episode ที่ ยี่สิบเก้า นี่เป็นความบังเอิญเลยนะครับ โอเค ต่อมาก็จะมี Re-enable IBC to Osmosis นะครับ Juno Crescent นะครับ ก็ ก็เป็นอีก สาม อัน งงไหมฮะว่า เอ้ยทำไมมันต้องมา re-enable ตัวนี้อีก ตัวนี้จริงๆกำลังจะผ่านในอีก สอง วันเนาะ ซึ่งถ้า สอง วันอ่าก็จะเป็น ยี่สิบเก้า สามสิบ เนาะ ก็จะเป็นช่วงประมาณต้นเดือนนะครับ ก็อาจจะจะผ่านนะครับ ประมาณต้นเดือน ผ่านแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในรูปเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะงงว่ามัน เอ๊ะ มันเชื่อมโยงกันยังไง เดี๋ยวผมเล่าเป็นรูปเนาะ ตามสไตล์ลุงเฮานะ เอางี้เนาะ มันเป็นโซนถูกไหม วันนี้เราเราเชื่อมโยงที่ Cosmos Hub เนาะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าตอน proposal หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์ เนี่ยเราทำบอกว่า เฮ้ย ให้มันเปิด IBC ระหว่างตัว Columbus ห้า ไปที่ Cosmos Hub สี่ ก่อนนะครับ ส่วนมันจะ connection ด้วย channel อะไรนี่เดี๋ยวก็ว่ากันนะ แต่ถ้ามันเปิดเปิดประเทศแล้วเนี่ย connect ไปที่ศูนย์กลางแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าตัวมันเองทะลุถึงกันแล้ว อันนี้คือ proposal หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝั่ง Cosmos Hub Cosmos Hub นะครับ ก็เปิด proposal ตัว แปดสิบสี่ นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนาะ ก็แสดงว่าตอนนี้นะปัจจุบันมันทะลุถึงกันแล้วนะ พอทะลุถึงกันแล้วยังไง มาวิ่งได้แถวๆนี้ละ ประเด็นมันคือวิ่งแล้วยังไงอ่ะ มันก็ไปไหนไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ไปเปิดบ้านฝั่งปลายทางอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปหาใช่ไหม ตัวนี้มันเหมือนเป็น International Airport อะนะ วิ่งปึ้งมาฮับใช่ไหม แต่ที่จะบินไปที่อื่นบินไม่ได้ ฉะนั้นมันเลยจำเป็นต้องมี proposal หนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์ นะ เพื่อไป สาม บ้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Osmosis นะครับ ตัว Juno นะครับ แล้วก็ตัว Crescent นะ อ่านผิดเข้าไป ใน Channel ที่ที่ที่บอกไว้เนาะ ใน proposal คือ Channel หนึ่ง สี่สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ฉะนั้นตัวนี้แหละ proposal หนึ่ง สอง สาม ที่ผมพูดมาสักครู่ มันก็คือเชื่อมโยงตั้งแต่บ้านคลาสสิกวิ่งทะลุมา Cosmos Hub แล้วก็วิ่งกระจายไปแต่ละบ้าน เพื่อให้เข้าไปทำเป็นพวก pool ถ้าใครเคยดูเรื่อง IBC episode ก่อนหน้าเนาะที่ผมทำไว้ก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้ ถ้ายังไม่เข้าใจว่า IBC มันมีประโยชน์อะไร ก็ย้อนกลับไปดูเนาะนะครับ ก็อันนี้คือการเปิดบ้าน ฉะนั้นหลังจากวันที่ proposal สำเร็จก็อาจจะมีการอัปเดตโค้ดเนาะ หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็ก็อาจจะเปิดบ้านให้ IBC วิ่งนะ Terra Classic ก็วิ่งไป รวมถึงสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ ตัวที่เขาเปิดตัว Osmosis เนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือเงินที่มันขังอยู่ที่มันโดน freeze อยู่ใน chain เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ก็เท่าที่ผมทราบก็คือประมาณ สี่สิบเอ็ด billion Luna เนาะถูก freeze อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยู ที ซี นะครับ ก็ติดอยู่ในที่นี้ ฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เรา enable มันก็คือ มันก็อาจจะมีเงินเนี่ยที่มันถูกขังหลั่งไหลเข้ามาใน chain นะครับ หรือการหลั่งไหลเข้ามาก็จะมีสองแง่คือเข้าไป stake ก็ได้นะ หรือ เทขาย อันนี้ก็ต้อง รอดูเนาะระวังดีๆแล้วกันช่วงนี้ก็ถ้าเปิดมาก็อาจจะทำให้มีการ การใช้งานของ chain เยอะขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้ที่ถูกขังอยู่เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเขา คิดเห็นยังไง เขาจะเอามาขายหรือ เอ่อเพราะเขา transfer asset ไปไหนไม่ได้ถูกไหมครับ เขาก็อาจจะมาขายก็ได้ หรือเขาอาจจะเอาไป stake ก็ได้ เพื่อกินปันผลในระยะยาวเพราะมองว่า chain น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นก็ ต้องรอดูอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ต่อมาคือก่อนวันที่ ห้า ธันวา Validator ต้องทำอะไรเนาะ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบผมผมก็ทำ node เนาะเป็น Validator ยู ซี เอช นะครับ Luna Classic Thailand ก็วันก่อนวันที่ห้า อ่าก็จะต้องอัปเกรดนะครับตัว เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ เนาะ ตอนนี้นะปัจจุบันอยู่ใน GitHub ที่เป็น pre-release นะครับ ยังไม่ได้เป็น Final ซึ่งในนี้ถูกเขียนเอาไว้ว่า จะมี enable นะครับ block height ที่ สิบล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ โดยประมาณวันที่ ห้า นะครับ วันที่ ห้า ซึ่งเดี๋ยวเวลาคงต้องไปดูซิว่า เช้าสายบ่ายเย็นไม่ไม่แน่ใจ แต่ validator ยังไงต้องทำก่อนบล็อกนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาน่าจะออกประมาณวัน ที่ สอง อะไรเงี้ยสอง สาม อะไรเงี้ย เพื่อ ให้ validator อัปเดตตัว Terra ณ ปัจจุบันที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ นะครับ ซึ่งผมก็ต้องไปอัพนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สนใจ ก็ อันนี้ก็ต้องไปเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมจะต้องไป action เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ สามารถตรวจสอบธุรกรรมของ IBC ได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนวันที่ ห้า นะครับ โอเค ต่อมามี proposal มาอีกนะครับ เกี่ยวกับ IBC เช่นเดียวกัน ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยเล่าเลย นะครับ Axelar มันมันคืออะไร นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ห้า นะครับ มีการเสนอมาแล้วก็จะจะจบภายใน สี่วันนี้นะครับ ซึ่งสถานะปัจจุบันยังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าคนโหวตทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้าสาม แต่ว่า ทุกคนโดยเฉลี่ยโดยโดยส่วนใหญ่เห็นด้วยนะครับ ให้มีการขยายไป ก่อนที่เราจะไปโหวตกันเนี่ย เดี๋ยวผมไปอธิบายกันว่า Axelar มันคืออะไรเนาะ ซึ่ง Axelar เนี่ยมันมีการไป ไปทำ proposal เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ในฝั่งของตัว Axelar เองนะครับ บอกว่า เฮ้ย เราจะเปิดบ้านรับ Terra Classic ไหมนะครับ ซึ่งณปัจจุบันผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็รอแค่ฝั่งทางเรา ทางเราคืออะไร ทางเราคือเบอร์นี้แหละ ที่ต้องรออีกสี่วันนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านก็ก็คิดว่าน่าน่าจะไปในรอบเดียวกันนะครับ ซึ่ง ขานี้นั่นเองนะฮะ ขา IBC ที่โผล่เข้ามานะครับ อันนี้คือเขาพยายามจะมาต่อ นะว่า Axelar เนี่ยขอเป็นอีกหนึ่งโซนนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันมีความแตกต่างนิดนึงนะ เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังว่าพอ Axelar มาต่อแล้วเนี่ยมัน มันมันคืออะไรเนาะ ตึ๊ก Axelar มันคืออะไรนะอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงอ่าเราอยู่ใน Terra Classic เนาะอยู่ใน Cosmos Ecosystem เนาะ ไม่ว่าจะเป็น Osmosis นะครับ จะเป็น C Secret ใช่ไหม แล้วก็มี Binance นะครับ ซึ่งอยู่ในโลกของ Cosmos Ecosystem การที่เราจะไปหา Ethereum Chain ได้ ซึ่ง Ethereum ก็จะมีโลกของ Ethereum อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Optimism นะครับ ตัว Matic Polygon นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องผ่าน Terra Shuttle ก็คือการ bridge ข้ามกัน จาก สอง โลกนี้นะ สอง โลกนี้ และถ้า Ethereum จะไปก็ต้องไปผ่าน Snow Bridge ซึ่งสังเกตไหมว่าเราจะข้ามไปเนี่ยมันมี สาม โลกใหญ่ๆเนาะ Polkadot นะครับ Ethereum Cosmos ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเหรียญหรือมี chain ที่อยู่ภายใต้โลกของตัวเองเนี่ยอยู่หลายตัว แต่การที่ทุกพวกเขาทุกคนเนี่ยจะข้ามถึงกัน มันจำเป็นต้องผ่านตัวกลางเนาะ หรือ Bitcoin เนี่ยถ้าจะเข้าถึงก็ต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่าพวกเนี้ยทั้งหมดนะครับ ในการเข้าไปหากัน และเวลาเชื่อมต่อกันมันมันก็เหมือนแบบโอ้ต้องวิ่ง ถ้าจะวิ่งไป มันก็จะมีบางตัวที่พยายามสร้างโลกของตัวเอง แต่ว่าโลกตัวเองก็กลายเป็นคนเดียวเนาะ ฉะนั้นอย่าง Harmony One นะครับ ก็ก็เป็นอีกหนึ่งในในเหรียญที่สร้างขึ้นมา แต่ก็คุยกับใครไม่ได้ต้องผ่าน Wormhole เท่านั้นนะครับ ก็ไม่มี bridge อะไรนะครับ ฉะนั้นมัน Avalanche Avalanche ก็เหมือนกัน ทุกอันมันเกิดการแบบเหลื่อมล้ำนะเหลื่อมล้ำว่าเอ๊ะโอเคมันต่อกันได้แหละ แต่มันจะต้องผ่านหลายซับหลายซ้อนนะ Ethereum ก็ต้องวิ่งทางนี้นะ ถ้า Terra ก็ต้องวิ่งอ้อม หรือจะวิ่งทางนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันดูมันดูยากเนาะ Axelar บอกว่า โอ้ยทำไมยากจังเลย งั้นเดี๋ยวเขาสร้างโลกใหม่ มาครอบมัน มาครอบอะไร มาครอบทั้งหมดครับ มาครอบทั้งหมดเลย ดูดูเขาคิดนะ เขามาครอบทั้งหมดเลย มาครอบยังไง อ่ะ ครอบอย่างนี้ Axelar บอกว่าไม่สนอะไปคุย Ethereum ไปคุย Avalanche Polkadot Juno Cosmos Fantom Terra Osmosis Moonbeam Polkadot คุยผ่านเขาคนเดียว ถ้าใคร Axelar มี เอส ดี เค เหมือน Cosmos เอส ดี เค เนาะ มี Axelar เอส ดี เค ใครเอา เอส ดี เค เขาไปใช้ ก็สามารถคุยกับทุก chain ได้โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ อันนี้คือเขาพยายาม คือมันทำตัวเหมือน Cosmos แต่ใหญ่กว่า Cosmos คือครอบ Cosmos อีกทีหนึ่งนะ สังเกตว่าเขาก็ไปคุยกับ Cosmos ไปคุยคนที่อยู่ภายใต้ Cosmos แต่ว่าโครงสร้างมันเนี่ย มันจะมีการวางโครงสร้างเรียกว่า gateway เนาะในการอยู่ในแต่ละ ecosystem ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ connect แบบ direct แบบนี้นะ อันนี้คือภาพง่ายๆนะว่ามันมันโอเคมันมัน connect ได้หมด แต่ภาพจริงๆแล้วมันคืออย่างนี้ครับ มันคือว่าใน Ethereum เองในทั้งหมดเนี่ยมันมันจำเป็นที่จะต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า gateway มาทั้งหมด layer หนึ่ง gateway Axelar เนี่ยมันมันมองว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไปเชื่อมต่อสมมติเดี๋ยวขอโทษทีแอปพลิเคชันก็คือ เอส ดี เค ของ Axelar นะ ถ้าใคร develop Axelar เอส ดี เค บน chain Ethereum คุยกับ gateway ของ Ethereum layer หนึ่งเนี่ย และใช้ consensus เนาะซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าผมย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ ในตัวของไอ้ไอ้ตรงที่เป็นลูกแก้วนะ Cosmos Hub ไอ้ตัวที่ผมโชว์เมื่อแรกๆ ต้นต้นสไลด์อ่ะ มันจะมี chain consensus เป็นของตัวเองถูกไหมฮะในแต่ละในแต่ละโซนอ่ะ มันจะมี consensus แต่ว่าการที่ Axelar มาเนี่ยที่ตั้งมาตรงขาเนี่ยครับขาเนี่ย ขาเนี่ยเขามาตั้งแค่ gateway เนาะเขามาตั้งแค่ gateway เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเพื่อเชื่อม เพื่อเชื่อม Cosmos ตรงเนี้ย เข้าไปสู่ใน chain ของคนอื่น ไปหา Juno ได้ผ่าน gateway ตัวนี้ ฉะนั้นการที่เขาตั้ง gateway ที่นี่ใน Cosmos นะผมยกตัวอย่าง เขาเอา develop develop บน Cosmos ปุ๊บเขาผ่าน gateway ปุ๊บเขาก็ใช้ consensus เขา แล้วเขาก็สามารถทะลุถึง โซนทุกโซนที่อยู่ใน Cosmos ให้ Cosmos Hub ได้ผ่าน IBC ของ Cosmos อีกทีหนึ่งนะก็คือคุยกันภายในนะครับ ฉะนั้นเขาเองสร้างโลกมาครอบนะเขาเรียกว่า cross chain ของเขาเขาใช้คำว่า cross chain gateway protocol ฉะนั้นเขาจะทิ้ง gateway ไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เป็น สอง หรือเป็นโลกที่สร้างขึ้นมา Polkadot ก็มีโลกของ Polkadot เขาก็สร้าง gateway ในการเชื่อมต่อ Polkadot เข้าไป Cosmos ก็เหมือนกัน Avalanche หรือ Ethereum ก็ตาม เขาก็สร้าง gateway ขึ้นมาเพื่อสื่อสารและใช้ Consensus ที่เป็น Validator ของตัวเองเนาะที่เป็น Network ของตัวเองในการ Verify เรื่อง ธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน chain เนาะ ฉะนั้นเขาก็คิดใหญ่ทำใหญ่นะก็ครอบทั้งหมดเลย ฉะนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูตัว relay นิดหนึ่งเนาะโอเค ขอโทษทีโทษที โอเค ตัว chain เนาะเวลาเราเราไปดูพวก ผมมาที่ Juno แล้วกันนะ เวลามันเปิด Channel เนาะถ้าเกิดวันวันที่เราเปิด Terra Classic เนาะ เราก็จะเห็น list ในเนี้ยจะมี Terra Classic อยู่ด้วยนะครับ สมมุติว่าผมกดไปที่ Juno คิดว่าคิดซะว่าเป็น Terra Classic เนาะ ไอสิ่งที่เราเปิดไปเนี่ยมันก็จะขึ้นแหละว่า IBC มีการทำงานยังไงในการ transfer ข้อมูลระหว่าง chain เนาะ Juno มาที่ Terra Classic นะครับหรือ Osmosis ก็ตาม เราไปดูตรงที่ IBC Relay เนาะก็คือก็จะมี Channel อยู่ว่า เราเคยเปิด Cosmos Hub เนี่ยเข้ากับ Terra Classic เนาะก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าอันนี้คือ Cosmos Hub สี่ นะไปหา Columbus ห้า นะครับกก็จะโชว์ที่นี่นะครับ รวมถึง โลโก้ที่เป็นเรื่องของตัว Osmosis ก็จะมาโชว์ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะแต่ข้างในก็จะเป็นเรื่องของ Terra Classic แทนนะ Terra Classic แทนตรงนี้ก็จะเป็น มาฝั่งที่เป็น Terra Classic อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ต้นทางเนาะ Terra Classic ตัวนี้ก็จะเป็น Osmosis อ่าโอเค ก็จะมีแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีในวันที่มันเปิดแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะให้มาดูกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูพวก transaction นะครับ หรือดูพวก validator ได้ในนี้ นะครับ ในในเรื่องของ consensus เนาะ โอเค โอเค โทษทีครับ ตัวสไลด์เนาะ โอเค ฉะนั้นเราก็จะอนาคตเราก็จะได้เห็นนะครับว่า ถ้า ตัวของ Axelar มันมันมันถูกอนุมัติหรือโหวตผ่านจริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในคล้ายๆ Cosmos แต่ว่ามันถอยตัวเองออกมามาครอบอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อลดความยุ่งยากของการสื่อสารในแต่ละวงเนาะลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้างดีแต่ติงอยู่อย่างเดียวคือว่าใน proposal ของเขาเองเนี่ย รายละเอียดค่อนข้างน้อย ฉะนั้น ผมมองว่าจริงๆมันควรเขียนรายละเอียดให้เยอะกว่านี้ว่าเออมันทำอะไรยังไงเนาะจะเปิด channel อะไรเพื่อประโยชน์อะไร ก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าก็อ่ะไม่เป็นไร ถือว่า เป็นทางเลือกหนึ่งในการที่ ขยายกิจการแล้วกันนะ ผมถือว่ามัน อยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับ อืม อ่ะต่อมาสุดท้ายละ ก็จะเป็นเรื่องของตัว proposal ที่ที่ผมเล่าไปนั่นแหละ ก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ห้า เนาะ เราจะโหวตอะไรนะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมมี node เนาะ ยู ซี เอช แอล ยู เอ็น ซี Thailand นะครับ ก็ สามารถไป delegate ได้นะครับ แต่ว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ เก้า ธันวานะครับ เก้าโมงเก้านาทีนะครับ ก็ผมจะไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ก็ ช่วงก่อนที่จะไลฟ์แต่ผมก็คงจะทำการอธิบายว่าผมสร้าง node ยังไง แล้วก็อธิบายความเสี่ยงของ node แล้วก็วิธีการบริหารเนาะก็จะ delegate นะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้ที่ผมได้ เพื่อนๆกรุณา delegate มา ก็อยากจะไปโหวตเพื่อเป็นสิทธิ์เป็นเสียงแทนเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ก็ทำโหวตกันในกลุ่ม ก็ขอบคุณคุณกิตนะครับ ก็ก็สร้างกลุ่มนะครับ เป็นแอดมินห้องเรา นะครับ ก็สร้างว่าโอเคโหวตกันเพื่อนๆโหวตกันดูหน่อยว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ Axelar Chain ที่จะมาขยาย IBC ต่อไป ซึ่ง ผลของมันก็คือ yes เนาะทุกคนค่อนข้างเห็นด้วยว่าอ่ะมันก็คือโอกาสหนึ่ง ฉะนั้นก็เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตพาไป ไปทำกันเลยเนาะก็ ไปดูตัว นี้เนาะ อ่ะตัวนี้เนาะ ผมเข้ามาใน validator นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอิน ใส่พิน ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะ MacBook เดี๋ยวได้บ้างไม่ได้บ้างก็มันอาจจะไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ ฉะนั้นผมขออนุญาตโหวตโหวต yes ตามสิ่งที่เพื่อนๆเห็นควรเนาะ ณ ปัจจุบันก็ มี validator สามสิบแปด เจ้านะครับโหวต yes ไปเรียบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตโหวตตามสิ่งที่เพื่อนๆ เห็นร่วมกันแล้วกันเนาะ ให้โหวต yes นะครับ ก็ IBC Client to Axelar เนาะ ก็โหวต yes ไปนะครับ โอเค น่าจะได้ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้สิทธิ์นะครับ ตามสิ่งที่เพื่อนๆต้องการเนาะ เพราะว่าผมก็ได้รับมอบหมายแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผม refresh นิดนึงแล้วเราก็เดี๋ยวไปดู list กันนิดนึงว่ามันอยู่ใน list หรือยังนะครับ โอเค ก็โหวต yes ไปแล้วนะครับ เป็น สามสิบเก้า แล้วนะครับ โอเค ก็ เราใช้สิทธิ์ใช้เสียงในกลุ่มลุงเฮาเรียบร้อยนะครับ ก็มี voting power อยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็โหวต yes ไปเรียบร้อยนะครับ เข้าไปร่วม หนึ่งในความคิดเห็นแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีช่อง Telegram เอาไว้คุย นะครับ สื่อสารแล้วก็โหวตเรื่องแบบนี้แหละครับ ถ้าผมมาอธิบายแล้วก็เห็นเพื่อนๆเห็นชอบ คิดว่ามันดี นะครับ ผมก็จะไปอยู่ไปโหวตให้ตามสิ่งที่เพื่อนๆเห็นสมควรแล้วกันเนาะ ก็ เอาเสียงส่วนมากเป็นหลักเนาะ ก็ ก็ตามนั้นก็จะมาทำบางทีไลฟ์บ้าง บางทีจะอัดเป็น episode บ้าง ก็ขออภัยถ้าเกิดอัดเป็น episode เนาะ แต่ส่วนใหญ่จะจะไลฟ์แล้วกันเนาะ จะพยายามไลฟ์แล้วก็โหวตกันสดๆว่า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนาะ โอเค งั้นก็ episode ที่ ยี่สิบเก้า ก็ประมาณนี้นะ ไม่อยากให้ยาวกว่านี้ ยังไงก็ วันศุกร์นี้นะครับ สามทุ่มนะครับ ลุงเฮาเมาทูเมานะครับ ยังไงก็ไปพูดคุยกันแบบสดๆได้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง HaoEver Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ